สีแดงเดินเบี้ยคือเบี้ยตัวนี้มันเป็นเบี้ยที่สะกดสกัด สีขาวไม่ให้เดินเรือนะ เมื่อสุดยอดเซียนหนูเทพเล่นหมากรุกในเว็บไซต์ playok ยามค่ำคืนเล่นไปเล่นมาเจอดักครับ ใครก็ไม่รู้มาดักแกเล่นไปเล่นมาหัวร้อนเฉยครับอาจารย์หนูเทพบ่นเลยว่าใครมาเล่นกับผมวะเนี่ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็เป็นมือหมากรุกระดับแนวหน้านะตอนนี้ก็เป็น ranking อันดับ1แล้วนะครับคะแนนสูงสุดละเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับเกมที่ผมนำมาเนี่ยเป็นเกมจากเว็บไซต์ playok นะครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในกระดานจริงนะ ตาเดินแรกเนี่ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเขาเป็นหมากฝ่ายสีขาวนะครับส่วนผู้เล่นท่านนี้ใครก็ไม่รู้นะครับเขาเป็นหมากฝ่ายสีแดงนะต่างฝ่ายก็ต่างเปิดนะครับในส่วนของเบี้ยแล้วก็เม็ด อาจารย์หนูเทพเนี่ยก็ตีเบี้ยขึ้นมาเลยครับเป็นเบี้ยคู่ม้าโยงขวา ทางด้านหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยก็ตีเป็นเบี้ยม้าโยงขวาเช่นกันครับ ต่างฝ่ายต่างเปิดเป็นหมากม้าโยงขวานะครับและในจังหวะนี้ครับ อาจารย์หนูเทพอยากลองของด้วยการแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ดซึ่งหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาก็ตั้งรับด้วยการเดินโคนเดินโคนเสร็จ สีขาวก็เดินเม็ดครับกันแทงเบี้ยสูงแทงมาแทงกลับหมากฝ่ายสีแดงก็เดินตาม step เลยครับอันนี้ก็จะเป็นแบบแต้ม best move เลยก็คือตีเบี้ยขึ้นมาก่อนทำให้เบี้ยตำแหน่งฉอชิงเนี่ยเป็นปัญหานะครับป้องกันหมากฝ่ายสีขาวเดินก้ามปูซึ่งหมากฝ่ายสีขาวครับอาจารย์หนูเทพเนี่ยก็แทงเบี้ยขึ้นมาสกัดและตั้งรับเอาไว้ครับเป็นการผูกไม่ให้เบี้ยสูงเนี่ยมันเปราะบางจนเกินไปครับหมากฝ่ายสีแดงจังหวะนี้เดินม้าครับและสีขาวเดินโคนเป็นม้าโยงขวาเบี้ยสูงหน้าเม็ดโคนผูกเม็ดนะครับหมากฝ่ายสีแดงไม่รอช้าใช้โคนของเขาเนี่ยขึ้นมาเป็นโคนเทียมทันทีครับหมากฝ่ายสีขาวครับเดินโคนขึ้นมาตำแหน่งคอควาย2ครับกะเดินขึ้นไปในตำแหน่งงองู3นะครับซึ่งหมากฝ่ายสีแดงเองกินตัดครับกินตัดเสร็จหมากฝ่ายสีขาวใช้เบี้ยกินตอบครับและหมากฝ่ายสีแดง แทงเบี้ยสูงในตำแหน่ง คอควาย4ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยเป็นการเดินที่ไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจะทำให้ center ของหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นกว่าแต่ทีนี้ครับเดินมาก็ต้องรับให้ได้ครับสีขาวครับเดินเบี้ยขึ้นมาครับและหมากฝ่ายสีแดงเนี่ย เดินม้ามาที่ริมกระดานนะครับแต้มเนี้ยถ้าเกิดว่าแก้ไม่เป็นเนี่ยมันแก้ยากอยู่เหมือนกันแก้มนี้คือแงะยากมากครับเพราะว่าโคนสีขาวเนี่ยติดอยู่แต่เดี๋ยวไปดูวิธีการกันครับว่าเขาใช้วิธีการแงะกันในรูปแบบไหนครับ สีแดงพยายามเดินโคนเลื้อยขึ้นมาครับและสีขาวเนี่ย อาจารย์หนูเทพฝังขุนไปในตำแหน่งจอจาน2ครับหมากฝ่ายสีแดงครับเล็งเห็นเลยฮะว่ากลางกระดานรู้สึกว่าให้สีขาวไปเลยให้อาจารย์หนูเทพไปเลยเต็มที่ครับอยากทำอะไรตรงกลางกระดานเต็มที่แต่ว่าบุกไม่ได้นะครับซึ่งหมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพก็พยายามที่จะลำเลียงโคนเนี่ยไปที่ ริมกระดานนะครับ ไปยึดตำแหน่งให้ได้มากที่สุดหมากฝ่ายสีแดง ขึ้นขุนครับในตำแหน่งวังนอกเป็นม้าโยงขวาขุนวังนอกครับและสีขาวเนี่ย เดินเรือครับมาที่ตำแหน่งของไข่หนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยเกมนี้นะครับผมจะบอกว่าคือหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยหมดสิทธิ์ที่จะบุกทางด้านขวามือตรงนี้แล้วเพราะว่าเกมเนี่ยมันค่อนข้างตันนะครับและหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยแทงเบี้ยขึ้นมานะครับมาผูกเบี้ยสูงของตนไว้ครับ หมากฝ่ายสีขาวเดินเรือมาอย่างไวในตำแหน่ง กอไก่3ครับสีแดงค่อยๆถอยมาครับอยากจะวนเวียนนะฮะน่าจะอยากเอาเม็ดเนี่ยขึ้นมาใช้งานและสีขาวซ้อนเรือทันที สีแดงเดินเรือครับและสีขาวกินเบี้ย จังหวะนี้ครับผมเชื่อว่าหมากฝ่ายสีขาวน่าจะ คือกินตัดเข้าไปในลักษณะต้องการที่จะเปิดทางเรือแต่ตัวสีแดงเองคงเล็งเห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าเอาเบี้ยกินเนี่ยเรือสีขาวเนี่ยเขาจะสามารถใช้งานได้ค่อนข้างไวและรุนแรงสีแดงก็เลยพยายามเนี่ยเอาโคนขึ้นมาเล่นเอาโคนขึ้นมาเล่นเสร็จ อาจารย์หนูเทพก็ footwork โคนแล้วไม่รู้ทำไง หาแต้มบุกไม่ได้ครับ พยายามเดินเลาะๆไปครับเผื่อว่าหมากฝ่ายสีแดงจะเดินพลาดแต่ตัวสีแดงเองเนี่ยก็ยังไม่พลาดนะแล้วแถมบุกตีกระหน่ำ summer sale ด้วยครับ สีขาวถอยโคนมาเรื่อยๆครับกะว่าคงจะเอาโคนเนี่ยมาไล่ยืนนะครับมาไล่บล็อกที่ด้านซ้ายมือของตนครับเพราะว่าเวลาสู้ไปสู้มาเนี่ยด้านซ้ายมือของสีขาวจะมีโคนมากกว่าสีแดง1ตัว สีแดงครับก็ไม่ได้พลาดโอกาสนี้ใช้โคนขึ้นมาครับแต่จังหวะที่ใช้โคนขึ้นมาเนี่ย หมากฝ่ายสีขาวเริ่มขยับเรือเนี่ยมากดในตำแหน่งที่อาจจะเป็นจุดอ่อนและตำแหน่งโจมตีนะครับ สีแดงถอยม้าครับและสีขาว ถอยเรือฮะเกมนี้จะเป็นเกมแบบแนวปรับวนตัวหมากนะครับก่อนที่จะ เข้าบุกครั้งใหญ่ โดยส่วนมากเนี่ยอาจารย์หนูเทพเนี่ยเวลาเขาเล่นใน playok เนี่ยก็ จะค่อนข้างที่จะเป็นต่อตั้งแต่ตอนเปิดหมากนะแต่เกมนี้ถามว่าเป็นต่อไหมเป็นต่อแต่ว่าบุกไม่ได้นะเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่บุกยากมากฮะ จังหวะนี้สีแดงเริ่มเอาโคนเนี่ยไล่ เรือนะครับสีขาวครับ ขยับเรือหนีแต่จังหวะนี้ฮะ สีแดงเดินเบี้ยคือเบี้ยตัวนี้มันเป็นเบี้ยที่สะกดสกัด สีขาวไม่ให้เดินเรือนะเรือสองลำที่มาซ้อนตรงนี้คือ เป็นเรือที่แบบใช้งานยากทันทีนะครับแต่เดี๋ยวมาดูวิ แต่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับว่าเขาจะสามารถใช้เรือตัวนี้ได้หรือไม่หลังจากที่ถอยเม็ดเนี่ยลงมาผูกเบี้ยในตำแหน่ง คอควาย3สีแดงเดินขุนฮะ footwork ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สีขาวเดินม้าจับโคนสีแดงถอยโคนนะครับเพราะว่าโคนเนี่ยมีปัญหานะฮะ อาจารย์หนูเทพพยายามแบบแทงเบี้ยขึ้นมาปิดเกมลบแล้วก็จะแทงเบี้ยขึ้นมาเนี่ยไปไล่โคนนะครับซึ่งหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาก็เห็นแล้วว่าถ้าเอาเบี้ยมาไล่โคนได้เนี่ยสีแดงจะยืนเริ่มยืนไม่ค่อยดีแล้วสีแดงก็เลยทิ่มเบี้ยเนี่ยมาสกัดเอาไว้ก่อน สีขาวขยับขุนครับกะจะเอาโคนเนี่ยขึ้นมาต่อในตำแหน่ง งองู3และหมากฝ่ายสีแดงขยับม้ามาในตำแหน่ง คอควาย6นะครับ อาจารย์หนูเทพปรับโคนครับและสีแดงขอปรับม้าด้วยจากนั้นครับเกิดการต่อโคนเนี่ยจังหวะนี้แหละหลังจากที่เวลาเซียนเนี่ยเขาเริ่มปรับปรุงตัวหมากเปลี่ยนตำแหน่งไปตำแหน่งมาตรงเนี้ยฮะพอได้ตำแหน่งที่ชัดเจนตำแหน่งที่พึงพอใจแล้วเขาก็จะเริ่มบุกละทีเนี้ยพอเห็นไหมว่าการบุกเนี่ย สุดท้ายแล้วสีขาวเนี่ยเดี๋ยวเขาโยกม้ามาใช้ได้แล้วก็ตรงกลางกระดานเนี่ยโคนของสีขาวจะมีมากกว่าสีแดงตัวหนึ่งเพราะโคนสีแดงเนี่ยยืนงงๆอยู่ตรงนี้นะครับไปดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นในระหว่างที่ต่อโคนเนี่ย สีแดงเนี่ยแต้มเนี่ยดีมากเลยนะเดินม้าเนี่ยมาไล่เรือสีขาวถอยเรือนะครับโดยอาจารย์หนูเทพและ หมากฝ่ายสีแดงเนี่ยตบเรือมาที่ริมกระดานจังหวะนี้คือแบบเกมเป๊ะมากครับเพราะเดี๋ยวเขาจะส่งเบี้ยมาส่งโคนมา ไหลทลายมา ลุงลังมากครับ สีขาวเดินม้าเนี่ยมาในตำแหน่งหลังขุนครับคือตำแหน่งชอชิงหนึ่งซึ่งสีแดงนะฮะ จังหวะนี้เขาเล็งเห็นแล้วว่าเม็ดเขาเป็นจุดอ่อนจุดอ่อนทั้งม้าทั้งเม็ดนะเขาเลยใช้เรือเนี่ยมา 2 in 1 เลยก็คือเสริมเบี้ยเสริมเม็ด สีขาวอาจารย์หนูเทพเดินม้าเนี่ยมาในตำแหน่งจอจาน3สีแดงถอยม้านะครับและหมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเลยใช้โคนเนี่ยครับกินโคนเข้าไปพอใช้โคนกินเสร็จเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วครับมันยังไงก็ต้องใช้เบี้ยกินตอบแต่พอเบี้ยกินตอบเสร็จอันนี้คือสิ่งที่หมากฝ่ายสีขาวเนี่ยเขาคิดอ่านแผนนี้ไว้อยู่แล้วก็คือว่าเขาจะใช้เรือเนี่ยมา จับเบี้ยเอาไว้นะครับพอจับเบี้ยเอาไว้เสร็จเนี่ยสีแดงก็เล็งเห็นแล้วว่าเอ้ยตรงนี้ก็ฟรีไม่ใช่เหรอก็เลยเอาม้าเนี่ยมาถามต่อแต่การถามต่อของม้าสีแดงเนี่ยสีขาวเขาไม่เล่นด้วยสีขาวก็ใช้ม้ากินตรงนี้เพราะมีตำแหน่งลูกคาดตรงนี้อยู่นะครับพอมีตำแหน่งลูกคาดเสร็จเนี่ย ตัวสีแดงเองเนี่ยเขาก็เอาม้ามายืนนะครับพอเอาม้ามายืนเสร็จเนี่ยคุณดูวิธีการเดินนะ นี่ สีขาวตบเรือมาไล่ม้าก่อน ทำให้ม้าเนี่ยมีปัญหาแต่คุณดูวิธีการเดินของสีแดงให้ดีนะ คือศอกมาศอกกลับ ก็คือว่าสีแดงเนี่ย ใช้เรือตัวนี้นะครับกินม้าก่อน ใช้เรือกินม้านะครับพอหลังจากที่สีแดงใช้เรือกินม้าเกิดอะไรขึ้นสีขาวเอาเรือกินคืนและหมากฝ่ายสีแดง เดินม้ามาจับเรือเห็นไหม คือสีแดงคือผู้เล่นที่ผมบอกเลยว่าฝีมือไม่ธรรมดานะเดินกดดันหมากฝ่ายสีขาวขนาดนี้นะครับ สีขาวหลบเรือครับสีแดงเอาม้ากินเรือสีขาวใช้โคนกินม้าและหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยจังหวะนี้แหละครับที่ผมมองว่า น่าจะเป็นจังหวะที่แบบเด็ดขาดมากที่ทำให้หมากฝ่ายสีขาวอาจารย์หนูเทพเนี่ยเป็นต่อชัวร์นะครับหลังจากที่เอาม้ามาทิ้งตรงเนี้ย ม้ากวนอูนะฮะออกไม่ได้แล้วครับ เพราะว่าอะไรฮะเจอแทงเบี้ยขึ้นมาในตำแหน่งนี้ครับคือถ้าจะออกเนี่ยก็ต้องเดินม้ามาลุกแล้วก็ล่อนออกไปใช่ไหมแต่พอหมากฝ่ายสีแดงเนี่ย เขาแทงเบี้ยเสร็จเนี่ย ตรงเนี้ย หมดสิทธิ์ออกแล้ว คือโดนโคนเสริมนะครับสีแดงหงายเบี้ยและสีขาว เม็ดไล่มาตำแหน่งนี้ม้าเนี่ยยืนขาหักเลยฮะ หมากฝ่ายสีแดงค่อยๆถอยเบี้ยหงายแต่จังหวะเนี้ยพอโดนถอยเบี้ยหงายเสร็จสีขาวก็เม็ดกินม้าเรียบๆเจอเรือมากดโคนตรงนี้ก็ไม่ใช่ประเด็นครับเพราะว่า ถอยม้าเนี่ยลงมาผูกได้ถึงแม้ว่าสีแดงเนี่ยจะโยกเบี้ยหงายเข้ามาแต่สุดท้ายแล้วการที่โยกเบี้ยหงายเข้ามาเนี่ยสีขาวเขาไม่ได้แคร์ละเขาก็ขุนมาผูกพอขุนมาผูกเสร็จเกมเนี้ยหมากฝ่ายสีแดงขอยอมแพ้หรือว่าเวลาหมดอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่ว่าคือบันทึกเกมเนี่ยมันจบลงที่ตรงเนี้ยคือเขาเล่นกันประมาณ20กว่าเกมมั้งแล้วมันเป็นเกมที่ดีทุกๆเกมเลยต่างฝ่ายต่างเดินบี้ขยี้กันคือฝีมือสูสีกันมากนะครับเกมเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นเกมที่ดีเกมหนึ่งนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างสู้กันมีศอกกลับศอกไปศอกมา แล้วก็เดาผลไม่ออกเลยอาจารย์หนูเทพถึงกับบ่นว่าใครมาแอบปลอมตัวเล่นกับแกโคตรเก่งเลยอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสนับสนุนอาจารย์หนูเทพนะครับก็มีในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์ของอาจารย์หนูเทพครับเป็นคอร์สเรียนม้าเทียมรูปแบบใหม่ในการตีม้าโยงขวานะก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็หนังสือสุดยอดเซียน 2020 นะครับมีทั้งปกอ่อนปกแข็งนะปกแข็งแถม AI Rest Code นะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุด โอเคครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนสุดยอดเซียน 2020 ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง600 บาทปกแข็งเพียง950 บาทรวมค่าจัดส่งแล้วนะครับและสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย 2020 เวอร์ชันปกแข็งนะครับเพื่อนๆจะได้รับ AI หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับที่ LINE แอดหมากรุกไทย